สวัสดีครับ Biztalk Auto นี้อยู่ที่งาน MOTOR EXPO 2024 นะครับ และในงานนี้เนี่ยมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับจากค่ายแบรนด์ทางประเทศจีน เข้ามาเปิดที่นี่เป็นครั้งแรก จะมีแบรนด์ไหนและน่าสนใจไง ติดตามไปเลยครับ ให้น้องเขาตื้อก่อน ครับ จุดแรกที่เรามานะครับก็คือ Riddara นะครับเป็นกระบะไฟฟ้านะครับน้องใหม่แบรนด์จากประเทศจีนนะครับที่ทำออกมาได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งหรือว่าสายหรูหรือว่าจะใช้ในเมืองก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกๆประเภทนะครับแม้แต่คันข้างหลังผมนี้ก็ยังเป็นแคมปิ้งเหมาะกับหน้าหนาวหน้าหนาวนี้ ไม่ไปไหนไปแคมปิ้ง แล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ยังคงเป็นรถกระบะนะครับหรือว่ารถไซส์อเนกประสงค์เนี่ยพลังงานไฟฟ้าจากประเทศจีนกันก็คือ King long นะครับและที่เราเห็นนี่คือเขาทำเป็นรถ2แถวนะครับแต่ไม่ได้ส่งแต๋วเรียนรามนะครับเพราะว่าเราใช้อย่างอื่นได้ด้วย นี่คือการออกแบบคือเดี๋ยวนี้เนี่ยรถ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นกระบะเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่าง อย่างคันนี้เขาเอามาเป็นรถ2แถวเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนี่มานี่เป็น EV แท้ 100% นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูด้านในก็คือเป็นแถวแบบแถวยาวเลยนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นมา และคันนี้เนี่ยถ้าดูจากทะเบียนเนี่ยเหมือนจะใช้เนี่ยเป็นรถแดงที่เชียงใหม่ด้วยนะครับดูเบาะก็ ด้านหลังคือพื้นที่เนี่ยกว้างเพราะว่าเขาทำเป็นรถแบบอเนกประสงค์คือรถบรรทุกมากขึ้นแต่ถ้าไปดูแบบที่ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่มานะครับ นี่ อันนี้คือตัวที่ ยังไม่ได้ทำแน่นอนแคปกว้าง จะเอาไปเน้นใช้งานบรรทุกก็ได้หรือว่าจะทำเป็นแบบที่เราพาไปดูเมื่อกี้ก็ได้นะครับ นี่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่มาในงานปีนี้คือ Geely กับ EX5 นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่น่าสนใจเป็นแบรนด์จีน เป็นรถพลังงานไฟฟ้าแบรนด์จีนน้องใหม่ที่มาในครั้งนี้นะครับก็คือ จุนเหยาออโต้นะครับรุ่นที่อยู่ข้างหลังเราคือ JY Air นะครับจริงจุนเหยา Air เนี่ยเขามาจากสายการบินด้วยนะ แล้วก็ความน่าสนใจของรถเขาเนี่ยมีความภายในมีความหรูหรานะครับแล้วก็สีสันที่สวยงามนะครับจุนเหยาแอร์เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับตลาดโลกและครอบครัวที่ทันสมัยนะครับมีการนำเสนอโดยการใช้หลักกลศาสตร์ผ่านแอโรไดนามิกด้วยสำหรับแบรนด์ จุนเหยาแอร์และก็นี่อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ Avatr 11 ดูด้านข้าง นี่มัน Porsche Macan หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ นี่คือ Avatr 11 นะครับ เป็นรถยนต์แบรนด์จีนอีกหนึ่งค่ายนะครับ ที่เขาบอกว่ามีความหรู Luxury และมีเทคโนโลยีจัดเต็มสำหรับ Avatr 11 นะครับ มีมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ คือรุ่น Standard และรุ่น Long Range นะครับ บอกเลยว่าสวยมาก นี่หัวชาร์จอยู่ด้านข้าง ก็จริงๆ อยากให้ดูความสวยของเขาคือด้านหลังนะครับ ด้านท้ายของเขานี่คือเป็นแบบว่า LED ยาวนะครับ พร้อมสปอยเลอร์ด้านล่าง นี่เป็นไง ความสวยสุดยอดเลย
สปอยเลอร์นี่วิ่งเท่าไหร่
อ่ะเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ด้านในนะครับสำหรับ Avatr 11 เนี่ย ข้างในเนี่ยบอกเลยว่าอุปกรณ์นี้แบบภายในนี้ดูแบบดีนะ เป็นแบบหุ้มหนังแล้วตรงนี้เป็นเหมือนแบบกำมะหยี่เล็ก ๆ แล้วเบาะเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเบาะคันนี้ถ้าดูดีนะครับ มันจะมีนี่ครับรองน่องรองน่องนี่มีรองน่องด้านล่างนะครับ นี่ภายในดูหรูนะ ดูแบบดูเท่ แล้วเหมือนจริง ๆ เนี่ยเขาจะมีโหมดแบบโหมดนอนโหมดอะไรได้ด้วยนะ นี่ยกน่อง นี่โหมดเป็นแบบว่าเหมือนแบบพักผ่อนเวลาเหมือน คิดว่านะครับ น่าจะเป็นไว้เวลาเหมือนเราชาร์จแบตนานๆเราก็เมื่อยใช่ไหมครับ แล้วก็นอนพักผ่อนได้ เขามีชาร์จเร็วด้วย และนี่ก็เป็นค่ายรถยนต์แบรนด์จีนบางส่วนนะครับ ที่เป็นน้องใหม่ที่เข้ามาเปิดตัวกันในงาน Motor Expo 2024 ในครั้งนี้นะครับ เป็นไงครับ บางแบรนด์น่าสนใจสวยหรู มีความ luxury และมีความไฮเทคนะครับ ในรถยนต์ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าจากทางค่ายแบรนด์จีนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่วยกัน Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ